สามีหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ผลาญหมดใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรืออาจจะขโมยยักยอกทรัพย์ของสามี สามีทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยภรรยาไม่รู้จะเก็บแถมใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอีกสามีอยู่ด้วยแล้วก็เป็นทุกข์หรือถ้าเป็นภรรยาเองที่มีสามีแบบนี้อย่างเช่นสามีเป็นคนเกียจคร้านไม่ช่วยทำมาหากินภรรยาหาเงินมาได้เท่าไหร่สามีก็ผลาญหรือจ้องจะขโมยลักทรัพย์ของภรรยาเงินมีไม่มากก็ยังไปกินไปเที่ยวไปใช้ในทางที่มันไม่เกิดประโยชน์ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel กลับมาพบมาพูดคุยกันนะครับในข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคย คลิปนี้ก็จะมาพูดคุยมาแบ่งปันกับคุณผู้ชม ในเรื่องที่คุณผู้ชมถามมาเกี่ยวกับคู่ชีวิตแบบต่างๆนะครับว่า ลักษณะตามที่พระพุทธองค์ท่านตรัสสอนนั้นมีคู่ชีวิตแบบไหนบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วก็มีหลายพระสูตรด้วยกันนะครับคลิปนี้ผมเองก็จะยกเอาพระสูตรที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในเรื่องของ ภรรยาเจ็ดจำพวก ก็รวมสามีด้วยนะครับก็คือการใช้ชีวิตคู่ที่มีทั้งคู่ดีและคู่ไม่ดี ซึ่งในคู่ชีวิตเจ็ดจำพวกนี้นะครับคู่แรกก็เป็นคู่ที่เสมอด้วยเพชฌฆาตคู่ที่สองก็เสมอด้วยโจรคู่ที่สามก็เป็นคู่ชีวิตที่เสมอด้วยนายคู่ที่สี่ก็จะเป็นคู่ชีวิตที่เสมอด้วยแม่คู่ชีวิตคู่ที่ห้าก็จะเป็นคู่ชีวิตที่เสมอด้วยพี่สาวน้องสาวคู่ชีวิตแบบที่หกก็เป็นคู่ชีวิตแบบเพื่อนและคู่ชีวิตประเภทที่เจ็ดก็เป็นคู่ชีวิตแบบเสมอด้วยทาสหรือคู่ชีวิตแบบเหมือนคนใช้ซึ่งในลักษณะคู่ชีวิตในทุกวันนี้นะครับหลายๆท่านเองก็อาจจะมีคู่ชีวิตที่แตกต่างกันไปบางท่านเองก็อาจจะมีคู่ชีวิตแบบเสมอด้วยเพชฌฆาตซึ่งคู่ชีวิตที่เสมอด้วยเพชฌฆาตนี้บางท่านเองก็อาจจะมีสามีที่เป็นคนไม่ดีบางท่านเองก็อาจจะมีภรรยาที่ไม่เกื้อกูลไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริมกันและก็อาจจะเป็นภรรยาที่ยินดีในชายอื่น คือเป็นภรรยาที่นอกใจสามีเป็นคนที่จ้องจะทำร้ายสามีหรืออาจจะฆ่าสามีได้เป็นภรรยาที่มีจิตใจค่อนข้างเหี้ยมโหดหรือโหดร้ายซึ่งหลายๆท่านเองที่เป็นสามีก็อาจจะมีภรรยาแบบนี้หรือแม้แต่ภรรยาเองบางท่านนะครับก็อาจจะมีสามีที่เสมอด้วยเพชฌฆาตเป็นคนที่ไม่เกื้อกูลไม่เกื้อหนุนภรรยาแถมอาจจะเป็นสามีที่ชอบนอกใจภรรยาหรืออาจจะเป็นคนที่ชอบแย่งภรรยาของคนอื่นเป็นชู้นอกใจ ก็ทำให้ภรรยานั้นเป็นทุกข์ได้ หรือสามีบางคนก็อาจจะเป็นคนที่ข่มเหงภรรยา เป็นคนทำร้ายภรรยา หรืออาจจะฆ่าภรรยา นี่คือลักษณะของคู่ชีวิตที่เสมอด้วยเพชฌฆาต หลายๆท่านเองที่มีคู่ชีวิตแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือเป็นภรรยา อยู่ด้วยกันแล้วย่อมจะมีแต่ความทุกข์กายมีความทุกข์ใจ หรือบางท่านเองณปัจจุบันนี้นะครับ ก็อาจจะมีคู่ชีวิตที่เสมอด้วยโจร คือบางท่านเองที่เป็นสามีอาจจะมีภรรยาที่เป็นคนเกียจคร้าน ไม่ทำมาหากินก็คอยจ้องจะผลาญทรัพย์ของสามี สามีหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ผลาญหมดใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย หรืออาจจะขโมยยักยอกทรัพย์ของสามี สามีทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อย ภรรยาไม่รู้จะเก็บ แถมใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอีก สามีอยู่ด้วยแล้วก็เป็นทุกข์ หรือถ้าเป็นภรรยาเองที่มีสามีแบบนี้ อย่างเช่นสามีเป็นคนเกียจคร้าน ไม่ช่วยทำมาหากิน ภรรยาหาเงินมาได้เท่าไหร่ สามีก็ผลาญ หรือจ้องจะขโมยลักทรัพย์ของภรรยา เงินมีไม่มากก็ยังไปกินไปเที่ยวไปใช้ในทางที่มันไม่เกิดประโยชน์ ภรรยาเมื่อได้สามีแบบนี้ก็มีแต่ความทุกข์ใจเช่นเดียวกัน อยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่มีความสุขความเจริญ หรือบางคู่เองนะครับที่อยู่ด้วยกันณปัจจุบันนี้ก็อาจจะเป็นคู่ชีวิตที่เสมอด้วยนาย อย่างเช่นเราเองเป็นสามีอาจจะได้ภรรยาที่เกียจคร้าน เป็นคนกินมากปากร้าย คือไม่เอาการเอางาน แถมด่าเก่ง หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบพูดจาหยาบคาย เป็นคนที่ปากร้าย หรืออาจจะร้ายกาจ ชอบนินทาว่าร้ายคนอื่น แถมขี้เกียจด้วย เมื่อสามีได้ภรรยาแบบนี้ก็มีแต่ความทุกข์เช่นกัน หรือบางท่านเองที่เป็นภรรยา ก็อาจจะได้สามีที่เป็นคนเกียจคร้าน เป็นคนกินมากปากร้ายเช่นกัน เป็นคนที่ชอบด่าภรรยา ชอบข่มขู่หรือข่มเหงภรรยาตัวเอง ภรรยาเมื่อมีสามีแบบนี้ แน่นอนว่าย่อมจะทุกข์กายทุกข์ใจอยู่ทุกวัน ฉะนั้นการอยู่ด้วยกันแล้วก็มีแต่การทะเลาะกัน หรือบางท่านเองณปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีคู่ชีวิตที่เสมอด้วยมารดาหรือเสมอด้วยแม่ ก็คือถ้าเราเองเป็นสามี ก็อาจจะได้ภรรยาที่มีความเกื้อกูลต่อกัน เหมือนแม่ดูแลลูกก็คือคอยห่วงใยซึ่งกันและกัน คอยดูแลเอาใจใส่ และเป็นคนที่รู้จักรักษาทรัพย์ สามีหามาได้ภรรยาก็รู้จักเก็บ รู้จักประหยัด รู้จักอดออม อยู่ด้วยกันแล้วเกื้อหนุนกัน สงเคราะห์กัน เวลาอีกฝ่ายเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลกัน เมื่อได้ภรรยาแบบนี้อยู่ด้วยกันแล้วมันก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ หรือบางท่านเองก็อาจจะได้สามีที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน สงเคราะห์กันอยู่ด้วยกันแล้วคอยเอาใจใส่ ภรรยาก็มีความสุข และเป็นสามีที่ไม่นอกใจภรรยา รู้จักให้เกียรติไม่ดูหมิ่นภรรยา รู้จักชื่นชมภรรยา ภรรยาเมื่อได้สามีแบบนี้การใช้ชีวิตคู่ก็มีแต่ความสุข หรือบางท่านเองก็อาจจะได้คู่ชีวิตที่เสมอด้วยพี่สาวน้องสาว คือมีคู่ชีวิตที่เสมอด้วยพี่น้อง อย่างเช่นบางท่านเองที่เป็นสามี ก็อาจจะได้ภรรยาที่มีความเคารพต่อสามี เป็นคนให้เกียรติสามี เป็นคนที่เชื่อฟังสามี ถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันบ้าง แต่ก็กลับมาคืนดีกัน อยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุข หรือภรรยาเองก็อาจจะได้สามีที่เป็นคนให้เกียรติภรรยา เป็นคนพูดเพราะ เป็นคนเอาใจใส่ คอยดูแล คอย take care ภรรยา ภรรยาได้สามีแบบนี้ ใช้ชีวิตคู่ก็มีแต่ความสุขเช่นกัน หรือบางท่านเองณปัจจุบันก็อาจจะมีคู่ชีวิตที่เสมอด้วยเพื่อน อย่างเช่นถ้าเราเองเป็นสามีก็อาจจะได้ภรรยาที่คอยดูแล คอย take care หรือคอยห่วงใย คอยสอบถามว่าเป็นอย่างไร คอยช่วยเหลือ หรือคอยให้กำลังใจต่างๆ หรือบางท่านเองที่เป็นภรรยาก็อาจจะมีสามีที่เสมอด้วยเพื่อน ก็อาจจะมีห่างกันบ้าง อาจจะคุยเล่นกันบ้าง อาจจะทะเลาะกันบ้าง แต่สุดท้ายก็ปรับความเข้าใจกันได้ คู่ชีวิตแบบนี้อยู่ด้วยกันก็มีความสุข หรือในปัจจุบันนี้บางท่านเองก็อาจจะมีคู่ชีวิตที่เสมอด้วยทาส หรือเสมอด้วยคนรับใช้ อย่างเช่นบางท่านเองก็อาจจะได้ภรรยาที่คอยดูแลคอยเอาใจสามี ถึงแม้ว่าสามีจะดุจะด่าภรรยาก็ไม่ตอบโต้ ตั้งใจทำมาหากินคอยช่วยเหลือสามี เอาอกเอาใจสามี ถึงแม้ว่าสามีอาจจะไม่พอใจ อาจจะดุจะด่า ภรรยาก็ไม่ตอบโต้ เป็นภรรยาที่มีความเรียบร้อย หรือบางท่านเองที่เป็นภรรยาก็อาจจะได้สามีที่เป็นคนตั้งใจทำมาหากินไม่พูดมาก ถึงแม้ว่าภรรยาอาจจะด่าจะว่าบ้าง แต่สามีก็ไม่ตอบโต้ ได้แต่ยิ้มได้แต่ฟัง ภรรยาจะดุจะด่าจะว่าอย่างไร สามีก็เป็นคนที่ไม่ตอบโต้ คู่ชีวิตแบบนี้อยู่ด้วยกันก็มีความสุขเหมือนกัน นี่คือลักษณะของคู่ชีวิตของแต่ละท่านณปัจจุบันนี้นะครับ บางท่านเองก็อาจจะเจอคู่ดี บางท่านเองอาจจะเจอคู่ไม่ดี ก็ทะเลาะกันทุกวันอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุข บางท่านเมื่อเจอคู่ดีอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนคู่บุญคู่บารมี อยู่ด้วยกันแล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่อยากรู้ว่าลักษณะของคู่ชีวิตณปัจจุบันนี้มีแบบไหนบ้าง กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาสนับสนุนทุกช่องทาง มาสมัครสมาชิกแบบรายเดือน ก็ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม อนุโมทนาบุญครับ